วันนี้จะมาแนะนำเครื่องดูดฝุ่นอุตสาหกรรม เจ็ดสิบ ลิตร แบรนด์ ที อาร์ บี เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้มาพร้อมกับมอเตอร์ สอง มอเตอร์กำลังไฟ สามพัน วัตต์ มีหัวมาให้ สี่ หัว หัวแบบเปียก หัวธรรมดา หัวแบบกลม หัวดูดตามซอก พร้อมหัวข้อต่อโค้ง สอง ชิ้น และถุงผ้ากรองฝุ่น หนึ่ง ใบ แรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์ ความยาวสายไฟ เจ็ดจุดสอง เมตร ความจุถัง เจ็ดสิบ ลิตร วัสดุทำมาจากสแตนเลส เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้เนื่องจากเขามี สอง มอเตอร์ จึงสามารถปรับระดับความแรงได้ สอง ระดับ ระดับที่ หนึ่ง ระดับที่ สอง เดี๋ยวเรามาทดลองวิธีการใช้งานกันนะคะ ตัวถังสามารถยกออกเทได้ค่ะ โดยการปลดล็อกสลักด้านข้างทั้งสองฝั่ง และหมุนตัวล็อกด้านหลังของถัง สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามสามารถ inbox เข้ามาได้เลยค่ะ